สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจ๊วุ้นมาทำกะเพราไก่สูตรทำขายนะคะให้เพื่อนๆดูเนาะมาดูกันเลยค่ะ จ้าวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำผัดกะเพราขายนะคะ กะเพราไก่ใส่ยอนี่จ้ะ อันนี้ ไก่ประมาณ2 กิโลนะคะเครื่องในครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็อันนี้ยอสองเส้น อันนี้ถั่วฝักยาวค่ะพริกแดงนะแต่งหน้าเนาะ อันนี้ค่ะ พริกกระเทียมปั่นนะคะใช้เครื่องปั่นเนาะถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้โคกตามเอาเนาะ พริกกับกระเทียมค่ะ อันนี้ใบกะเพราค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลน้ำปลาเกลือ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็อันนี้ซีอิ๊วดำเนาะแต่งสีนะคะให้สีมันจะดูสวยเนาะไม่ขาวเกินไปอันนี้ ซอสภูเขาทองค่ะ ชูรสรสดีค่ะ มาดูวิธีการผัดกันเลยนะคะ อันนี้จ้ะใส่น้ำมันนะคะลงไปในกระทะเนาะ ไม่ต้องเยอะนะคะพอดีพอดีเนาะ ใส่เลย คุณแม่ผัดให้นะคะวันนี้ มีพริกกะเพราค่ะ ใส่ลงไปจ้า ใส่ให้เหมาะสมกันกับที่เราจะผัดนะคะ กะเพราก็จะมีความเผ็ดเนาะเผ็ด เค็ม แล้วก็ตัดหวานนะคะรสชาติของกะเพราเนาะ อันนี้เจ๊วุ้นทำขายนะคะประมาณ1 ถาดค่ะ1 ถาดแกงที่เขาผัดกันเนาะ1 ถาด คุณแม่จะผัดให้ ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะผัดพริกให้มันหอมก่อนเนาะ ให้มันแบบว่าพริกกับกระเทียมเนี่ยออกจะแบบว่าเหลืองๆหน่อยนะ ดูวิธีการผัดให้มันหอมก่อนนะคะไม่ใช่ใส่พริกไปปุ๊บเอาเครื่องพวกเนื้อสัตว์มาใส่เลยมันจะไม่อร่อยนะคะมันจะไม่หอม ต้องผัดพริก กับกระเทียมให้มันหอมก่อนค่ะ เสร็จแล้วนำไก่ที่เราหั่นไว้นะคะไก่กับเครื่องในนะคะ วันนี้เจ๊วุ้นใช้ ถ้าเป็นภาษาไก่เขาเรียกนอสอค่ะกับเครื่องในนะปนกัน ฉุนค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะรับรองฉุนมากตอนนี้ คนให้เข้ากันเลยค่ะ พริกกับไก่นะคะคั่วให้มันไอ้นี่เลยให้มันหอมไปด้วยกันเลยนะคะ หอมพริกกระเทียมเนาะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยจ้า ใส่น้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวใส่เยอะนะเพราะว่าถ้าใส่เยอะเนี่ยเดี๋ยวน้ำ ของไก่มันก็จะออกมาอยู่นะคะ ใส่พอให้มันมีน้ำก่อนนะคะ อันนี้คุณแม่ก็จะเริ่มปรุงแล้วนะคะอันนี้ใส่เกลือลงไปค่ะชูรสค่ะ รสดีค่ะ อันนี้เราทำขายนะคะสูตรนี้แบบเข้มข้นนะคะ ที่ร้านจะแบบว่ารสจัด ใส่เกลือใส่ชูรสเสร็จแล้วก็คนเนื้อสัตว์ให้มันเข้ากันค่ะกับพริกเนาะ เนื้อไก่จะได้มีรสชาตินะคะถ้าเราผัดไปแล้วไม่ปรุงเนี่ยรสไก่จะยังไม่มีรสชาตินะคะให้มันเหมือนเคี่ยวเครื่องปรุงกับเนื้อไก่ให้มันไปด้วยกันเลยค่ะ ถ้าเราไปใส่ที่หลังเนี่ยเนื้อไก่มันจะจืด เพื่อนๆสังเกตดูนะคะถ้าเกิดว่าเวลาเรากินเนี่ยรสชาติของไก่เนี่ย อันนี้ใส่สีค่ะคือเป็นซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วดำเนาะใส่อย่าเพิ่งเยอะนะคะให้ใส่ไปก่อนอันนี้ซอสภูเขาทองค่ะ ฝาเขียวเนาะ ใส่ลงไปเลยอันนี้สูตรทำขายนะคะเราก็จะปรุงแบบว่ารสชาติเข้มข้นเนาะเพราะว่าเราผัดเยอะ อันนี้ซอสหอยนางรมค่ะใส่ลงไป ที่เราปรุงเนี่ยตอนที่เราผัด ไก่กับพริกเนี่ยพอเราปรุงเนี่ยปรุงไปเลยค่ะปรุงเสร็จแล้วมันจะทำให้รสชาติไก่ เนื้อสัตว์ต่างๆที่เราใส่ลงไปเนาะมันจะแบบว่า มันจะเข้าเนื้อ น้ำตาลจ้ะน้ำตาล เค็มตัดหวานนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะบางคนก็กินกะเพรารสหวานนำเนาะบางคนกินเค็มอันนี้เหรอน้ำปลาค่ะ ปรุงเลยปรุงตามรสชาติที่เราชอบนะคะเราชอบรสไหนปรุงรสนั้นเนาะแต่เครื่องปรุงอาจจะมีประมาณนี้นะคะ ผัดซอสทุกอย่างเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ เนื้อสัตว์ที่เราใส่อย่าเพิ่งใส่ยอนะคะ เพราะยอสุกง่ายเนาะมันเป็นยอนี่มันจะเป็นแบบว่าเขาสุกมาแล้วแหละ เราก็จะใส่ที่หลัง เราจะลวนพวกเนื้อไก่กับ เนื้อสัตว์ที่เป็นแบบสดอะ คลุกกับ น้ำซอสเราก่อน แล้วเราก็จะแบบรวนเอาไว้ก่อนค่ะ เพื่อจะให้น้ำซอสทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในไก่ หรือในทุกอย่างค่ะ เหมือนเราผัดกะเพราเนี่ยเราจะใส่ไก่ใส่เนื้อก็แล้วแต่ค่ะ เราต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะ รสชาติมันจะได้จัด แล้วก็รสชาติที่เป็นอยู่ในน้ำซอสเนี่ยมันจะเข้าไปในเนื้อสัตว์ทั้งหมดเลย แล้วเวลาเราทานเนี่ยมันจะอร่อยค่ะ ถ้าเราไปปรุงตอนที่เนื้อสัตว์สุกแล้วจะไม่อร่อยนะคะ มันจะเคลือบอยู่แค่ข้างนอกเนาะ อันนี้จะเข้าไปถึงข้างในนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนที่คุณแม่เขาไอ้นี่เนาะ อันนี้รวนก่อน อันนี้พอเราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเปิดไฟอ่อนไว้นะคะ ไม่แรงมากเนาะ ให้ไฟมันออกปุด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 เนาะ เพื่อให้น้ำซอสทั้งหมดที่คุณแม่ปรุงอะค่ะ ให้มันเข้าไปในไก่เนาะ อันนี้คือ เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ คือว่าผัดยังไงให้เนื้อไก่กับพวกเนื้อสัตว์ทุกอย่างมันอร่อย เคี้ยวลงไปแล้วมันเหมือนแบบมีความแบบเข้มข้นอะ เนี่ยค่ะ เอาทิ้งไว้อย่างนี้นะคะจนกว่าเนื้อไก่กับเครื่องในเนี่ยมันจะสุก แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ยอ แล้วก็ใส่กะเพราใส่เครื่องที่ว่ามันยังไม่ได้ใส่ค่ะแล้วมาชิมรสชาติกันเนาะ เพื่อนๆชอบรสอะไรก็ตามนั้นนะคะ ชอบเค็มนำหวานนำแล้วแต่เนาะเพราะว่าผัดกะเพราเนี่ยคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ บางคน ก็กินหวาน แต่ที่ร้านนี่จะออกเค็มตัดหวานค่ะ นี่คุณแม่ก็เอายอใส่ไปแล้วนะคะพอดีไก่มันก็เริ่มสุกแล้วเนาะ อันนี้เราก็ใส่ยอไปเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยว มันจะได้เนื้อของซอสผัดมันจะได้เข้าไปในยอด้วยนะคะ แต่ยอเนี่ยต้องใส่ที่หลังนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่ไปตอนแรกเนาะ ใส่ที่หลัง ผัดเลย นี่จ้ะ
ใส่ตำอีกไหม
อันนี้เราก็ <coughs> ชิมรสชาติเราก็โอเคแล้วเนาะ เพื่อนๆชอบรสอะไรปรุงเลยนะคะปรุงคือกะเพราเนี่ยส่วนมากเขาก็จะกิน เผ็ดเค็มแล้วก็ตัดหวานค่ะ เพื่อนๆชอบรสไหนก็ บางคนไม่กินน้ำตาลก็ไม่ใส่นะคะ อันนี้ ก็จะ ทำแบบว่ากินแบบกลางๆค่ะคือออกรสเผ็ดเค็มแล้วก็ตัดหวานจ้ะ โอเคแล้ว เพราะว่ายอเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าใส่เข้าไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกเกินไปเนาะ ใส่ตอนเอาขึ้นค่ะ ใกล้ๆเอาขึ้นแล้วก็ค่อยมาผัดรวมกันให้น้ำซอสเข้าไปในยอสักแป๊บหนึ่งค่ะ ให้มันมีรสชาติเนาะ หน้าตาผัดกะเพรา กะเพราไก่ใส่ยอ อันนี้คุณแม่ก็พอนั่นก็พอใช้ได้แล้วเริ่มใส่ถั่วเลยนะคะ ถั่วเราหั่นเป็นชิ้นเป็นท่อนๆเนาะ ท่อนสั้นๆนะคะไม่ต้องยาวมากแต่ถ้าเป็นพริกแกงจะยาวกว่านี้ค่ะ อันนี้เป็นผัดกะเพราใส่ประมาณนี้ค่ะเนี่ยหั่นเป็นท่อนเล็กๆไม่ต้องสั้นมากนะคะเวลาเราผัดมันจะได้มองเห็นผักเนาะ ถ้าสั้นบางคนผัดแบบว่าตัดต้นสั้นกว่านี้มันจะผัดออกมาแล้วมันจะไม่เห็นสี ของถั่ว ทำขายเนาะก็ต้องมีสีสันหน้าตาน่าทานเนาะถึงจะแบบดึงดูดลูกค้าได้ค่ะ สีสันเป็นอย่างนี้เลย
น่ากินเลยค่ะ
น่ากิน น่ากินมากดู สันหน้าตาน่าทานมากค่ะ นี่ ใส่พริกค่ะอันนี้ช่วยทำให้มีสีสันเนาะ พริกนี้จะไม่เผ็ดนะคะไม่เผ็ดแต่ว่าช่วยให้มีสีสันค่ะสวยงาม อันนี้ใกล้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปเทให้ดูนะคะว่าประมาณได้ กระทะเนี่ยก็จะได้ถาดหนึ่งของที่เจ๊วุ้นเคยเอาลงคลิปของผัดผงกะหรี่อะค่ะได้หนึ่งถาดพอดีเลย เวลาเราใส่ผักเนี่ยเราต้องเร่งไฟนะคะ เปิดไฟให้แรงค่ะจะผักจะได้ไม่ดำเนาะ ผักก็จะเป็นสีสวยอย่างนี้ค่ะเปิดไฟให้แรงเลย ช่วงที่เรา เคี่ยวเนี่ยก็คือลดไฟลงแต่ว่าตอนใส่ผักต้องเร่งไฟนะคะ เพื่อให้มันเขียว สีสันของผัดกะเพราจะเขียวสวย นี่ค่ะใส่ใบกะเพราเลยจ้าอันนี้เสร็จแล้วนะคะใส่ใบกะเพราเนาะ เรียบร้อยใส่ใบกะเพราเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเราผัดขายนะคะผัดขายคือใส่ให้มัน สมกับปริมาณค่ะถ้าใส่น้อยมันก็ไม่น่ากินเนาะ หน้าตาน่าทานมาก หน้าตาน่าทานมากค่ะ สูตรทำขายนะคะเพื่อนๆถ้าทำทานต้องไปลดสูตรนะคะ แล้วก็บางคนก็ชอบใส่ซีอิ๊วขาวเนาะแต่เจ๊วุ้นไม่ได้ใส่นะคะ ถ้าใครชอบใส่อะไรก็ใส่เนาะ โอเค ตอนใส่ผักนะคะเคล็ดลับก็คือ เปิดไฟแรงค่ะ เนี่ยผักมันก็จะเป็นสีสวยอย่างนี้เลยโอ้ แม่ นี่โอเค เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปเทใส่ถาดให้ดูนะคะเพื่อนๆว่ามันได้เท่าไหนเอ่ย นี่นะคะถาดที่เจ๊วุ้นจะมาเทเนาะเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาเทให้ดูนะคะว่า หนึ่งกระทะเมื่อกี้ ผัดกะเพรานะคะไก่ยอ เสร็จแล้วโอ้ยไปค่ะคุณนาย นี่ค่ะ เทแล้วนะ อันนี้ กะเพราไก่ใส่ยอค่ะ หน้าตาน่าทานไหม <laughs> เต็มถาดพอดีค่ะกระทะใบนี้นะคะ ทำอะไรก็คือหนึ่งถาดก็เท่านี้เลย ถ้าเพื่อนๆยังไม่ถนัดอย่าเทอย่างนี้นะคะหกนะคะ ต้องกะให้ดี นี่จ้ะโอ้หน้าตาน่าทานจังเลย เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาตักให้ดูนะคะว่า30 บาทเจ๊วุ้นตักยังไงเนาะอันนี้ผัดกะเพราไก่ใส่ยอนะคะ อันนี้เจ๊วุ้นก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ นี่กะเพราสูตรทำขายเนาะตักได้ถาดหนึ่ง เนี่ยทำได้ถาดหนึ่งพอดีเนาะคะ ถาดแกงเนาะอันนี้เจ๊วุ้นจะตักให้ดูนะคะว่า30 บาทเจ๊วุ้นตักแค่ไหนเนาะ ตักขายหน้าร้านค่ะอันนี้เราขายกันมานานแล้วเนาะ นี่จ้ะ มาให้ดูนะคะ เจ๊วุ้นขายไม่แพงนะคะถุงละ30 บาทเอง นี่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกะเพราสูตรทำขายเนาะ อันนี้เจ๊วุ้นก็ตักให้ดูเนี่ยตัก30 บาทค่ะอันนี้เจ๊วุ้นก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะแล้วก็ช่วยเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า